ลดหรือเพิ่มเรตติ้งร้อยเล่ห์มารยาหลังโดนโจมตีดราม่าชาวเน็ตแห่วิจารณ์เรียกว่ากระแสยังแรงต่อเนื่องสำหรับละครร้อยเล่ห์มารยาที่ได้หนุ่มป๊ปธนวรรธน์วัฒนภูติแสดงนำกับนางเอกคู่ขวัญเบลล่าราณีแคมเปญและตอนนี้เนื้อเรื่องได้ดำเนินมาถึงตอนที่ 16 แล้ว โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆถึงกับออกปากบ่นกันอย่างหนาหูผ่านแฮชแท็กร้อยเล่ห์มารยา EP ที่ 16 โดยชาวเน็ตได้มีการเปรียบเทียบกับวันที่ฉายวันแรกกับตอนล่าสุดว่าในตอนนี้ดูดำเนินเรื่องไม่สนุกและไม่สมเหตุสมผล แต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ละครเรื่องนี้อาจจะไม่ถูกใจของใครหลายๆคน แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังดำเนินเนื้อเรื่องไปได้อย่างเข้มข้นและมีความน่าติดตามอยู่เรื่อยๆ และต้องมารอลุ้นเรตติ้งกันจ้าว่าจะสูงเหมือนตอนอื่นๆที่ผ่านมาหรือไม่ ล่าสุดถึงแม้จะผ่านการวิจารณ์ดราม่ามาได้หมาดๆแต่กระแสของละครเรื่องนี้ก็ยังแรงดีไม่มีตกเพราะเรตติ้งในตอนที่ 16 นั้นทำไปได้ถึง 7.12 เลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ